ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม 120,000 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่พันทิพย์งามวงวานครับ นี่เวลาเที่ยง 45 ของวันเสาร์นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ เราไปอะไรนะพิจิตรใช่ไหมเดพิจิตรแล้วเราจะตื่นสาย วันนี้เราก็เลยถ้าตื่นสายเนี่ยเราไม่ทันหากินแน่ เลือกมานี่ดีกว่านะครับ
จะเหมาไหมคะ
<laughs> เอาลุยเลย ไอ โสธรนี่ ยาเขียวเท่าไหร่ครับพี่
7,000
7,000นะ
ยาแดง 3,000
ยาเขียวไม่ไหวดูยาแดงดีกว่าพี่
เขียวซื้อมา 6,000
ยาแดง25ได้ไหมพี่ เนาะ อ๋อยาเขียวซื้อ 6,000 แล้วเนาะ
ซื้อ 6,000
นี่ต้องยอมก่อนเอาพอนั้นไปได้พี่
กูทวด
เท่าไหร่พี่
4,500
บล็อกแป๊บนึงนะ โอ้โห ไม่ไหวเลย มันเป็น ไอเนี่ยนะคุณ30ได้ไหมล่ะพี่ลองดูนะพี่ไม่ได้ไม่เป็นไรน้องน่าจะไปออกประมาณเปิด40ไปเลยพี่เพื่อ
ขายดีขายก็ได้
เนาะ เป็น55ใช่ไหมพี่1 2 3 4 5 6ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบเฮงๆครับพี่ วันนี้ดูเงียบนะเขาไปไอ้นี่กันหมดไปพิจิตรกันหมด เฮงๆครับผมสวัสดีพี่สวัสดีครับผม ใช่งานพิจิตรครับผม เฮงๆครับผมครับครับสวัสดีครับ พี่หมงสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
แล้วไม่
สวัสดีครับพี่
ใครอยู่ไว้อะ
มันก็ไม่มี
โอ้โหผมก็เช่าพี่เวผมก็มาแค่นี่พี่มาแค่
เฮ้ยอันนี้รุ่นไหนวะ
มาแค่วันนัด
มาแค่วันนัดบางทีวันนั้นมา3วันไอ้3ชั่วโมงเนี้ย
ไม่ได้เลย
ไหนดูผูกพัดหน่อยพี่
อ๋อ15 5
เอาได้ดูเน็ตอยู่ไม่เตะบอลเฮ้ยมาถูก
อ้าวสวัสดีครับ
อยู่นี่
โอ้ทำผมใหม่ จำไม่ได้
จำไม่ได้เลยอะ
ไม่มีพี่แชร์เลย
อันนี้บล็อกอะไรคอสั้นเหรอ
คอสั้นจากคอสั้น
มีพี่ไม่ถึงกรัมมี
1.2 อ่ะ
โอ้สมัยก่อนสภาพนี้20,000 กว่า
ครับ15 5อ่ะ มาใส่ถุงพี่
เอ้ยนายมาถูกซอยแล้วครูภูมิใจในตัวเธอ
และนี่ครับก็เป็นวิธีการซื้อพระของพี่สาธิตพิเศษนะครับ
โอนนี่เลย
งานนี่เลยนะพี่นะ
ได้ มันมีแบบนิยมกับไม่นิยม
15 5นะพี่นะ
ได้
เฮงๆครับพี่ขอบคุณครับ
เอาเขียวแก้ว
ราคาจะไหวไหม ไปไงท่วมเลยท่วมไปเลยนะ
ไปไหนไม่รอดเลย
โอ้โห มีกินแน่นอนราคานี้โถ เท่าไหร่พี่ครับ
ซื้อมา 7,000 นะ
โอ้โห 7,500ไม่ใช่จันไอ้นี่นะพระจันทร์เสี้ยว
ต่อมัน 6,000 6,000 กว่า ได้สวยดี
ได้สวยดีได้สวยดี
ไม่ปกติพี่ไม่ค่อยซื้อนะถ้ามันเจอแต่ดำๆเจอไม่ค่อยซื้อเจอแต่ดำ
อันนี้ 7,500
อันนี้เอา25แล้วกันไม่เอากำไร
ไม่เอา
นะมาถั่ว
มันนั่น มันดำแล้วมันไอ้นี่ยาก ดำแล้วมันขายยาก
เมื่อกี้เห็นมีแบงค์500
มีปะ
มีเมื่อกี้เห็นมีแบงค์500อยู่
อ่ะ
หลายกระเป๋าเหลือเกิน
ไม่กระเป๋าเดียวนี่นะพี่
40,000 ที่3มีหน้าตา
ไม่เอาอ่ะพี่ ทอดมาทำไมอ่ะ
หน้าตาดี
ต้องยอมก่อนพี่ มันคนละพิมพ์กัน
ดูเก่าอยู่นะพี่
เก่าแท้เก่าแท้แน่นอนพี่
ต้องเป็นอย่างนี้นะพี่เส้นรัศมีที่ทีใช่ไหมที่หนูส่งพี่ไป
น่าพิมพ์นั้นพี่พิมพ์นั้น
แล้วจะพี่พอขายได้ไหมหนูซื้อร้านพี่หูมาค่าชาวบ้านเขา กะเก็บไว้ส่งพี่อะ
พี่เอาหน่อยพี่เอาหน่อย
450วัน
450เอา450ไหมพี่
รับเสด็จได้ป่ะพี่ พี่ได้ไหมเสด็จอันนี้เหรียญ300อันนี้600
ไม่เอาพี่ เอานี่แล้วกันอ่ะพี่ เอา500แหละ500แหละพี่ ครับผมครับ หมูหวานเอาน้ำเนี่ยนะ ครับครับครับเพราะอะไร
สวัสดีครับ
เพราะไก่
นี่เดียวครับ
ใช่ เพราะไก่ไม่แพงนะ
เหรอ
เท่าไหร่
ไม่รู้ซื้อ
หลักร้อยเองขายได้หลักร้อย
900โม เท่าไหร่
ขายได้400-500ผมซื้อ300ลองดูไม่เอาไม่เอา
400
ไม่แพงไม่เป็นไรพี่ นะ
เอาตั้งใจมา
สวยนะสวยนะถ้าไม่สวยไม่เอาเลย
มันน่ารักดิ
เนี่ยไปกินเพราะไก่ไม่แพง
นั่นเอง
ต้องเป็นเหรียญรุ่นแรกอะ4-5,000 7,000แล้วแต่สวยไม่สวย
ท่านก็เก่งนะผมอ่านบ่อย
เก่งนี่แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องสวยเหรียญสวยอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ต่อผม6,000
โอ้ครับ ครับผม ครับผม มีอะไรมาขาย ทักไลน์เบอร์นี้ครับ save ชื่อแล้วก็ส่งไลน์ ได้ไหมครับ
ก็นะ ครับพี่ครับผมครับ นะเหรียญสวยนะครับผมครับ มีไหม
ไม่มีเลย
โอเคสยุทธครับเฮงไงครับผมครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พอได้ซื้อนะครับนี่เวลา 3:21นะครับเดี๋ยวต้องเตรียมตัวรีบกลับไปไลฟ์นะครับก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ครับ EP นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ